สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์ครั้งนะครับ เย่ เมื่อวานเราดู deck พร้อมเล่นพร้อมแข่งของ 05 ไปแล้วนะ FD 05 วันนี้จะเป็น deck พร้อมแข่งอีกเหมือนเดิมนะครับ จะเป็น FD 06 นะครับ BFT FD 06 เป็นชุดการ์ดพร้อมแข่งของจะครบๆนะฮะของไม่เหมือนกับ TD ที่ต้องไปเติม BT เพิ่ม อันนี้คือแบบ อ่ะให้แบบอยาก full กว่านี้ก็คือไปเติม SUB เพิ่มแค่นั้นพอ ก็กล่องนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ต้องขอบคุณคิดแอนคิสนะครับที่ส่งกล่องนี้คุณพ่อรีวิวก่อนนะฮะ วันที่รีวิวนี้ก็คือวันจันทร์เนาะการ์ดออกแล้วออกตั้งแต่วันศุกร์แล้วด้วยก็ ไปหาซื้อได้ตามร้านการ์ดทั่วไปนะครับ โอเคมา อันนี้จะเป็น Legend นะครับ Legend ก็แย่แล้ว เป็น Ancient World สาย ลูกพี่เจ้าสมุทรนั่นเองนะดูเอลเยเกอร์นะครับ มา สังเกตดูนะกล่อง FD นี่คือแบบหนาปึกๆเลยนะฮะ เพราะว่าเขาให้เคาน์เตอร์มาด้วยไง ของดีประจำกล่อง FD นะ ใครก็ใช้กัน นี่ อย่าลืมเปิดมาก่อนนะครับแอบอยู่ข้างในนะเคาน์เตอร์กับ แป๊บนึงนะ โอเค เคาน์เตอร์กับ สนาม เคาน์เตอร์นะพลังกับสนามนะฮะ มาดูเคาน์เตอร์กันก่อน อ่ะคราวนี้ก็จะเป็น 20 ถึง 21 ถึง 40 อันนี้จะเป็น 1 ถึง 20 นะครับ เนี่ยใช้ง่ายมากเลยก็แค่รูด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 ปุ๊บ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 แค่นี้ก็ได้แล้วเห็นไหม ของดีนะใช้แข่งได้ด้วยนะยาวๆนะครับ แนะนำว่าให้เคาน์เตอร์ดีกว่านะอย่ามาเล่นจำคุณพ่อคือว่าไม่ไหวอะ จำของเราอย่างเดียวไม่พอต้องไปจำของฝั่งตรงข้ามอีกยิ่งแบบปวดหัวนะฮะคุณพ่อทำไม่ได้นะ ครับเดี๋ยวนี้ยิ่งอายุเยอะยิ่งแบบไม่ไหวแล้ว ไม่ขอจำอย่างน้อยต้องเอาอะไรมาวางไว้นะเคาน์เตอร์นี่คืออย่างดีนะของชอบ โอเค เหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้แกะแล้วต้องมีสติกเกอร์ฟอยล์ด้วยนะว่ายังไม่เคยถูกแกะ อันนี้เป็นสุ่มหลังกล่องนะฮะ1ใบแอบไว้ก่อนเหมือนเดิม อ่ะ เอนเชียนสาย ดูเอลเยเกอร์นะครับ ก็เทศกาลไงเทศกาลไงเทศกาลดูเอลเยเกอร์นะฮะ เป็นแน่นอนนะ เอนเชียน ต้องพูดอะไรเยอะนะ ตัวใหญ่ เน้นตัวใหญ่อย่างเดียวนะครับ ก็จะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นสายแรกๆของ Ancient ที่ไม่ค่อยมี lifelink เท่าไหร่ แบบสมัยก่อนมันแบบ lifelink โหดมากนะ ทั้งไอ้ดูเอลซีเกอร์ทั้งไอ้พวกเนี้ย ก็ เป็นสาย จะบอกว่าคู่ปรับพระเอก ภาคของภาคTriple D ได้ไหมในช่วงแรกๆนะก็จะเป็นกึ่งๆอย่างนั้นนะเหมือนกับบทส่งมาแล้วก็หายไปนะ แต่ว่าการ์ดยังออกอยู่นะครับ หน้ากล่องเป็นของภาค XCBT นะฮะ ก็จะเป็นกล่องสุดท้ายของภาค X เลยก็ เสริมของใหม่ก็คือเสริมแค่ SUB แค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว อ่ะหน้ากล่องนะครับเป็นฟอยล์นะครับเป็นฟอยล์เส้นนะ ดูเอลเยเกอร์นะเป็นผู้แสวงหาพลังอันยิ่งใหญ่ดูเอลเยเกอร์นะฮะ แน่นอนนะฮะไซส์3แน่นอนให้มา5ใบนะครับ1ใบเป็น buddy เนาะ รวบแล้วกันจะได้ดูง่าย พลัง12,000คีตูด5,000นะครับ เป็นไซส์3นะ call cost นำการ์ดจาก drop 2ใบยัด soul จ่าย3 gauge counter นะฮะเลือกการ์ด monster ลูกพี่ราชามังกรที่มีไซส์3จาก drop 1ใบ ที่ไม่ใช่ตัวมันเอง ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบ แล้วก็เอาการ์ดใบนั้นอะทับตัวมัน โดยไม่ต้องจ่าย call cost โคตรดีคือตัวมันอะมี double attack ตี2คี double attack เสร็จแล้วเอาจากหลุม มา call ทับมาทับมันถ้าว่าไอ soul ที่ยังอยู่มันก็ยังอยู่เพราะว่ามันให้เอามาทับไม่ได้เป็นการ ride ใหม่ไม่ได้เป็นการ call ใหม่ ก็คือเอามาทับ soul ก็ยังอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ตีเบอร์เพิ่มมันอีก ก็ มันก็ต้องเล่นอย่างนี้นะเยเกอร์ดูเอลเยเกอร์พวกลูกพี่พวก Ancient อ่ะมันตัวใหญ่มากไงมันไม่ได้แบบมันเพิ่งมีอากิโตะที่เป็นตัวเล็ก ที่ถ้าเป็นตัวเล็กของเยเกอร์ของ Legend เอ้ยของ Ancient สมัยก่อนอ่ะ มันก็จะต้องเป็นพวกนี้นะพวกไซส์ศูนย์เงี้ยเอามายืนข้างได้นะไม่ก็ต้องลดไซส์นะครับ อ่ะ โกโกโกนะฮะ เป็นไซส์ศูนย์ 3,000 1 คี 1,000นะครับ Power the Perfect Sheep เมื่อการนี้ก็สู่สนามดู top deck 3ใบเอาลูกพี่ราชามังกรที่มีไซส์3ไม่เกิน1ใบขึ้นมือที่เหลือลง drop นะครับใช้ได้ turn ละครั้งมี lifelink 1นะ lifelink 1ก็คือถ้ามันตายจะเสีย1เลือดนะฮะ เป็นของดีนะเอาไว้หาลูกพี่นะฮะเป็นลูกน้องที่ดีนะ ให้มาอีก4ใบอันนี้เป็น ดูเอลเยเกอร์ไดนาไมต์นะแน่นอนนะเป็นใบเก่งมากๆอีกใบหนึ่งนะฮะจำได้เลย 12,000 2 คี 4,000 call การ์ดนี้ได้เมื่อในช่อง drop เรามีลูกพี่ราชามังกร15ใบหรือมากกว่า จ่าย call cost จ่าย3 gauge วางการ์ดนี้ทับการ์ดที่ติดดูเอลเยเกอร์ในชื่อนะฮะ counter call การ์ดนี้จากมือโดยจ่าย call cost นะสามารถมันไอตัวนี้มันคือแบบถ้าปิดอะ มีหลุม15ปุ๊บ combo ง่ายๆของมันอะคือ คุณต้องไปหาไอไม่แน่ใจว่าในนี้จะมีดูเอลเยเกอร์ใบอื่นให้อีกหรือเปล่า คุณก็ยืนเป็นไอตัวเนี้ย แล้วก็ใช้ skill ของเคาน์เตอร์ของไอตัวเนี้ยทับมัน ตีเพิ่มตีแต่ถ้า drop เรามี15ใบคุณก็ใช้เคาน์เตอร์จากไอเนี่ย ทับอีกทีหนึ่ง โดยจ่าย call cost คือแบบ ตีได้ ตีไอ้นี่มี quadruple attack ก็คือเท่ากับว่าอย่างน้อยๆเลยไอ้นี่ตี2ตัวทับมาตี2เป็น4 10 wave เป็นตัวตี10 wave ง่ายๆเลย นั่นเองเป็น deck ที่ เน้นตัวใหญ่ทับทับทับไปเรื่อยเหมือนกับAncient ทั่วไปนั่นแหละแต่ว่าตัวนี้มี lifelink 3นะฮะก็ถ้าตายไปแล้วก็จะเสียเลือด3 มีดูเอลเยเกอร์ Overturn มาเห็นแล้ว โอเค อันนี้เป็น duel card นะ เป็นทั้ง dungeon ทั้ง ancient นะครับไคโด เป็น monster size 3พลัง 5,000 2 คี2,000 เป็น มันติดลูกพี่ราชามังกรนี่นะ มันไอตัวเนี้ยมันจะเท่ากับเป็นดูเอลเยเกอร์ได้เลยนะ เพราะว่า ไอพวกนี้มันขอแค่ลูกพี่ราชามังกรที่เป็นเผ่านะ เขา cost จ่าย1 gauge top deck ยัด soul นะฮะตราบเท่าที่เรามี monster นักผจญภัยลูกพี่ราชามังกรที่มีไซส์เดิมเป็น2หรือสูงกว่าในสนามอ๋อไซส์ลดลง3นะกลายเป็นไซส์0อีก skill จ่าย1 gauge เพื่อนำ1 soul จากการ์ด1ใบในสนามขึ้นมือของเรา โอ้ของโคตรดี ก็คือยืนยูเอลเยเกอร์กลางนี่ยืนข้างกลายเป็นไซส์0แล้วสามารถถอด soul เพื่อจะเอา จ่าย1 gauge เพื่อจะเอาการ์ดใน soul ก็คือแบบ ใน soul มันอาจจะเป็นดูเอลเยเกอร์ที่เป็นร่างอย่างไดนาโมเงี้ยไอไดนาไมต์เงี้ยเข้า soul ไปอาจจะเอาไดนาไมต์ขึ้นมือได้ ของโคตรดีนะฮะโอ้โหไม่แปลกใจที่ให้มา3นะ ตัวนี้แน่นอนนะเป็นภาคเป็นตัวในภาค X แน่นอนนะ เพราะมี Overturn นะครับ เป็นลูกพี่ Overturn ดูเอลเยเกอร์นะครับ เป็น monster size 3 10,000 2 คี5,000จ่าย2 gauge การ์ดไปนี้จะบวก1คี ตาม soul นะฮะ แล้วก็ Overturn นะครับ ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบในช่วง main phase นำการ์ด top deck 3ใบเอ้ยนำการ์ด3ใบเอ้ยนำ top deck 5ใบเข้า soul มัน ถ้าเกิดว่ามันจะตีเองที่5 7 คี 7 คีเป็นกึ่งกึ่ง OTK ได้เลยใน turn แรกนะ7คีแรงๆนะฮะ เพราะว่ามี soul 5ก็คือไอ้ตัวนี้ถ้ามันขึ้นมือแรก turn แรกปุ๊บ คุณก็ลงมาแล้วก็ overturn ทิ้งมือหนึ่งแล้วก็เอา top deck 5ใบยัด soul มาเลย มันก็จะบวกไป5คีถ้าเกิดมันจะตี7คีนั่นเอง แต่ overturn มันต้องใช้ใน main phase นะ มันเอาไปเล่นกับไอตัวหน้ากล่องไม่ได้นะ เพราะว่าหน้ากล่องมันจะเคาน์เตอร์ใน battle phase ไง เพื่อความคุ้ม ลูกพี่ผู้เยียวยา Healing Lin เป็นไซส์2 3,000 2 คี6,000นะครับ หากเรามีลูกพี่ราชมังกรไซส์3ในสนาม สามารถทิ้งการ์ดไว้บนมือเพื่อ top deck เข้า gauge 1เลือด แล้วก็1ใบเข้า soul นะครับ มี lifelink 1ก็ ถือไว้อย่าเอาลงสนาม เอามาทิ้งอย่างเดียว เพราะเป็น active เป็น skill ทิ้งมือนะฮะ อ่ะ เกิน ให้มา3ใบเป็นผู้ติดตามแบ็กกายโตโมโต เป็น monster size 1 5,000 1 คี1,000เคาน์เตอร์ หากลูกพี่ราชามังกรที่มีไซส์3บนสนามเรากำลังต่อสู้ สามารถทิ้งการ์ดใบนี้บนมือจ่าย1เลือดเพื่อจั่ว1แล้วก็ลูกพี่พลังเป็น 5,000 defense 5,000 นะฮะ ก็ เป็นอีกตัวหนึ่งพวกนี้ก็เอามา ทิ้งเพื่อที่จะทำให้หลุมมี 15 เพื่อที่จะไปกดไอ้ท่าของไดนาไมต์นั่นแหละ อันนี้ให้ใบเดียวเหรอ ใช่เหรอ หรอให้มาใบเดียวเหรอ ผู้ติดตาม แบตเตอรี่เดนไซส์1 3,000 1 3,000 2 คี 1,000 หากเรามีลูกพี่ราชามังกรที่มีไซส์3ในสนามเราสามารถจ่าย1เลือด เพื่อนำ การ์ด ใบนี้บนมือยัด soul size 3นะจ่าย1เลือดเพื่อยัด soul เมื่อลูกพี่ราชามังกรที่มีการ์ดนี้โจมตีใน soul เมื่อมีการ์ดนี้ใน soul โจมตี ได้1 gauge ใช้ได้ turn ละครั้ง lifelink 1ด้วยหรอให้มาใบเดียวเองเหรอ โอ้ให้มาแปลกดีนะฮะ ผู้ติดตาม No Curve Say ไซส์1 2,000 2 คี 2,000 Active หากในสนามเรามีลูกพี่ราชามังกรไซส์3สามารถจ่าย1เลือด เพื่อนำการ์ดนี้เข้า soul ได้เหมือนกัน แล้วก็ตราบเท่าที่การ์ดนี้อยู่ใน soul ลูกพี่ราชามังกรการ์ด นั้นจะไม่สามารถถูกทำลายด้วยความสามารถไอ้นี้โอเคนะไอ้ตัวนี้ดีนะ เพราะว่าไม่งั้น soul เยอะแล้วโดนยิงโดนถอด soul ทิ้งหมดเลยพวกนี้อันตรายนะฮะ โอเคมาถึงเวทมนต์แล้วให้มา2ใบ จันทรามังกรสะท้อนพระสุผาปุช่างมันเถอะ <laughs> อ๋อ จันทรามังกรสะท้อนบุผานะครับอู้กว่าจะอ่านออกสมองพัง จ่าย1เลือดนำ top deck เข้า gauge แล้วก็ เอา monster ลูกพี่ราชามังกรไซส์3ไม่เกิน1ใบจะ drop ขึ้นมือโอ้ได้ gauge ได้ของ จิตมังกรลมเป็น1ไล่ได้เมื่อ มอนสนามมีมังกรติดดูเอลเยเกอร์ นำ top deck 2ใบเข้า gauge ได้2เลือดโอ้ของดีอีกแล้ว อันนี้ให้มา3ใบ มังกรกลางสมุทรจ่าย1 gauge 1เลือดหาลูกพี่ราชมังกรไซส์3ไม่เกิน1ใบจากกองนำขึ้นมือ ใช้ได้เทอละครั้งเอาหาง่ายๆอันนี้ก็เป็น ต้นกำเนิดของการ์ดหาของง่ายๆนะฮะ เพราะหลังจากนี้ไปพวกการ์ดของภาคชินก็จะมีพวก skill พวกนี้เยอะแหละ จิตวิญญาณแห่งมังกร นำ top deck 2ใบ ลง drop ถ้ามีลูกพี่ราชมังกรลง drop ด้วยความสามารถนี้ ได้1 gauge 1จั่ว ก็ถมหลุมเพื่อเล่นเดนาไมต์ ตำนานราชมังกรนะการ์ดฟาร์มชั้นเยี่ยมนะฮะ ไล่เอา top deck 1ใบเข้า gauge ได้1เลือด1จั่วนะครับ1เลือด1 gauge 1เลือด1จั่วนั่นเอง อันนี้ก็เหมือนเดิม ใบฟาร์มชั้นยอดอีกใบหนึ่งนะฮะ มังกรสวรรค์สร้างโลกจ่าย2เลือดได้2จั่วนะฮะ ชุบ โอเค การหลงละเลงไปกับชีวิต เซตนะครับเมื่อการ์ดจากกองลง drop ได้จั่วหนึ่งใช้ turn ละครั้งเคาน์เตอร์ นำการ์ดนี้ลง drop เพื่อเลือกความสามารถ lifelink ของไซส์3ทุกใบในสนามเรา จนจบ turn เซตได้ turn ละครั้งโคตรดีใส่4แน่นอนนะครับก็ เล่นกับไอ้พวกที่ทิ้งมือ ไม่ทิ้งมือสิเล่นกับเวทที่มันทิ้ง top ลง drop เพื่อจะได้จั่วหนึ่งคุ้มมากแล้วก็ เล่นกับ lifelink เพราะว่า ถ้าฝั่งตรงข้ามมาตีมาแล้วรู้ว่ามอนเราตายแน่ๆเคาน์เตอร์ก่อนที่เขาจะตีทำลายการ์ดใบนี้เพื่อที่จะทำให้ life ลบ lifelink ไปนั่นเองนะไม่งั้นไม่คุ้มนะอย่างพวกตัวเล็กพวกตัวเล็กตัวน้อยพวกนี้หรือ เดนาไมต์อย่างเงี้ยถ้าเราเลือด3แล้วแบบเราแลกเขาอะแล้วเราบุกเขาเราไม่ตายอะแล้วเขาไม่ตายแต่เราโดนสวน กาดได้แต่ว่าแบบ โดนตีครั้งสุดท้ายตายพอดีอย่างเงี้ยแบบสมมติว่ามี soul 4ใบอย่างเงี้ยแล้วเขาตีมา4 wave พอดีอย่าง5 wave อย่างเงี้ย มันก็ระเบิดพอดีใช่ไหมก็เสีย lifelink 3แล้วก็แพ้เลยทั้งอันเนี้ยทำให้มันลบ lifelink ไปได้จนจบ turn ค่อนข้างดีนะ อ่ะแล้วก็หมวกโจโจ้นะฮะ หมวกนักเรียนแห่งคลื่นแห่งคลื่นกระแทก พลัง 4,000 1 คิ จ่าย1 gauge 1เลือดการ์ดนี้สามารถโจมตีข้ามหัวมอนช่องกลางได้ active นำ top deck 2ใบลง drop ถ้ามีลูกพี่ราชามังกรลง drop ด้วยจะเอา2ใบเข้า gauge นะทีละครั้งก็เนี่ยเอามาเล่นกับเวทเซตทั้งนี้ทั้งเวทมนต์เลยนะ แล้วก็แน่นอนนะครับมี flag นะครับ flag มาดูหลังกล่องกันดีกว่า แฟบ เป็นเวทมนต์นะฮะ เหมือนเดิมนะเหมือนกับกล่อง FD นะครับทุกกล่องว่าไอ้พวกหลังกล่องเนี่ยมันจะไม่มีในที่เขาให้มานะจะเป็นการ์ดพิเศษนะครับแยกออกมาอีกทีนึง จิตมังกรร้อยพันทวี จ่ายหนึ่ง gauge counter ทำลายมอนหนึ่งใบที่มีไซส์หนึ่งหรือต่ำกว่า แล้วก็เวทมนต์หนึ่งใบอ๋อยิงมอนแล้วก็เวทมนต์ของคู่แข่งนะครับ ซึ่งไม่หมดเท่านี้นะคุณพ่อต้องขอบคุณคิดแอนคิดเหมือนเดิมนะครับที่นอกจากส่งกล่องนี้ให้พ่อรีวิวแล้วยังส่งตัวอย่างหลังกล่องมาให้น้องๆดูนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่ะราชามังกรเทพปาด ฟิ โลโซเฟีย เป็นมอนไซส์3 6,000 2 คี6,000เป็น Dragon Lord นะครับไม่ได้ใส่ลูกพี่ราชามังกรนะ counter active นะครับเลือก monster size 3บนสนามหนึ่งใบ สามารถทิ้งการ์ดใบนี้จากบนมือเพื่อจ่ายหนึ่งแล้วก็จ่ายหนึ่ง gauge เพื่อจะลุกได้เป็นตัวเพิ่ม wave ให้กับเยเกอร์นั่นเอง จิตมังกรนี้เมื่อกี้อ่านไปแล้ว อันนี้ก็เป็นจิตเดือดดาลนะแต่ว่ามาซับเหมือนกันนะครับเป็นเวทกลางๆนะ มังกรจอมวิวาท cast cost ทิ้ง monster หนึ่งใบที่มีไซส์3บนมือจากนั้นจ่ายหนึ่งเลือดจั่ว2ใช้ turn ละครั้งนะครับ แล้วก็ วิญญาณลูกพี่จ้าวสมุทร counter stand monster หนึ่งใบในสนามที่ติดดูเอลเยเกอร์ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยลุกตีนั่นเองเพิ่ม wave แล้วก็อีก2ใบก็จะเป็น flag นะครับ เป็น flag ปั๊มทองเหมือนเดิมเป็นฟอยล์เป็นปั๊มนูนลายพัดนะครับ ก็เป็นอันนี้ก็จะเป็นปั๊มทองแล้วก็เป็น full art ในกรอบนะฮะ อันนี้จะเป็นปั๊มทองแบบ monochrome นะสวยมาก ก็หมดนี้ก็จะมีสุ่มหลังกล่องทุกแบบนะครับ ก็ไปลองซื้อดูได้นะ ซึ่งวันที่รีวิวเนี่ยก็คือของออกมาแล้วนะ ไปลองซื้อมาจัดได้ก็เหมือนเดิม2กล่อง แนะนำว่าซื้อ2กล่องได้ของครบมากๆ เล่นจัดเล่นสายดูเอลเยเกอร์ได้เลยนะ เป็น deck ที่เล่นง่ายก็ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะสำหรับคนที่ชอบเล่น deck ตัวใหญ่อะ เอนเชียนมันค่อนข้างจะตอบโจทย์อยู่แล้ว เพราะว่ามันยืนมอนตัวใหญ่และแถม อันนี้มันคือการยืนเสร็จแล้ว skill ของตัวนี้เอาจาก drop มาทับมันอีกเอาไอ overturn มาทับก็ได้ ตีแล้วเสร็จแล้ว ทำหลุมให้มันเป็นเกินหรือง่ายสุดเลยก็คือหลุม15ตีเสร็จแล้วเอาไดนาไมต์มาทับมัน ไดนาไมต์ตี soul 15แค่นี้ เล่นอยู่แค่นี้เองเอ้ยไม่ได้ soul 15หลุม15มันก็จะตีเท่าไหร่นะ เนี่ยตีอีก4คีไอตีอีก4รอบอะแล้วก็รวมกับไอ้เวทมนต์ที่มันลุกมอนได้อีก เป็นอีก deck หนึ่งที่คุณพ่อคิดว่า เล่นง่ายสนุกมากๆนะครับ ไปลองซื้อมาเล่นได้นะ ของออกแล้วเหมือนเดิมอย่างที่บอกนะครับ โอเค วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ